สวัสดีครับสำหรับการป้องกันนะครับ Max สามสิบสาม นะครับ สแปมจากเว็บพนันนะครับ เราก็มีวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือให้เรามาที่ Setting นะครับใน YouTube Studio แล้วก็เข้ามาที่ Community Moderation นะครับ จากนั้นในความเป็นจริงสิ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือ ถ้าเราเลือกเป็น Hold On นะครับ Moderation เป็น Hold On ไว้ หรือตอนที่เราสร้างคลิปนะครับ เราอาจจะเลือกให้เป็น Hold On นะครับ สมมุติผมให้ดูคลิปตัวนี้ มันจะมีตรง Show More ตรงนี้นะครับ ถ้าเราสามารถ Hold On ไว้ได้นะครับ หรือว่า Subscribe นะครับ ให้สมัครห้า ห้านาทีเนี่ยยังทะลุมา ถ้าเป็นไปได้เราอาจจะกำหนดเองเป็น หกสิบ นาทีนะครับ หรือว่าจะหนึ่งวันแล้วแต่เราเลยตรงนี้ให้ลองทดสอบดูนะครับ ว่าถ้าเราเซต hold on แล้วเนี่ย เราตั้งเท่าไหร่มันยังทะลุไหม แต่ห้านาทีเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายังทะลุนะครับ แต่คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอผม hold on ปุ๊บ สแปม Max สามสิบสาม มาผมก็ลบทิ้งไปเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเราเปิดเป็นปกติเนี่ย หรือ strict เนี่ยนะครับ เราอาจจะเอาตัวนี้คุ้มกันไว้ว่าจะมาอีกรอบไหมนะครับ เราก็เซฟไป แต่ส่วนใหญ่คลิปที่โพสต์ไปแล้วสักระยะ ถ้ามันเคยโจมตีแล้ว มันจะไม่มาแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของการกำหนดนะครับ ตัว Block Word นะครับ ผมก็จะมี Block Word นะครับ โดยที่ได้ขอจากทางเว็บไซต์ YouTube นะครับ เสกปั้นแต่ง YouTube นะครับ เขาก็ส่งมาให้แล้วนะครับ ถ้าเราแอด ไลน์ ไอ ดี ของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ขอบคุณคุณเสก YouTube ไว้ด้วยนะครับ ปั้นแต่ง YouTube แล้วก็ของผมเองผมก็มีนะครับ ที่เพิ่มเติมก็คือได้ผสมผสานของคุณเสกปั้นแต่ง YouTube แล้วก็ของตัวเองที่ได้ให้ ChatGPT ช่วยตั้งแต่เริ่มนะครับ โดยที่ในช่องผมเองเนี่ยผมก็ได้ใส่ เพิ่มเอาไว้นะครับ ส่วนนี้เป็นที่ผม report แล้วก็บล็อกของ Max สามสิบสาม เว็บพนันไปนะครับ ตัว Account ของเขานะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะดูว่าจะมาอีกไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตตรงนี้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้ชัวร์นะครับ ไม่ให้ทะลุเลยก็ hold on ไว้ก่อนนะครับ ในภาพรวมอาจจะไปตั้งแยกในแต่ละโพสต์ของเราว่าเอา subscribe กี่ชั่วโมง กี่วันถึงจะสามารถคอมเมนต์ได้ ข้อดีก็คือคนก็อาจจะต้องถ้าอยากคอมเมนต์จริงๆอ่ะอาจจะต้องกดติดตามช่องของคุณด้วยนะครับ ก็ทำให้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นได้ ก็อาจจะเขียนอธิบายไว้หน่อยว่าเพราะอะไรแล้วก็ปักหมุดไว้นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ทางที่ดีเราอย่าไปพูดถึง Max สามสิบสาม มาก เพราะผมทำคลิปทดลองบล็อก Max สามสิบสาม เนี่ย มันโจมตีมาหนักกว่าเดิมอีกในหัวข้อที่พูดถึงมันนะครับ อันนี้ผมก็ได้ guideline ไปแล้วสำหรับตัว keyword นะครับ สามารถมาขอได้ที่ YouTube ผม เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ช่วยกดถูกใจติดตามกันหน่อย หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ กดสมัครสมาชิกช่องวศิน ภิรมย์ปัญญาประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยววิศวกรปัญญาประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ของช่องไว้ให้นะครับ ถ้าสมัครแล้วก็เข้ามาดูตรงสมาชิกเท่านั้นได้เลยนะครับ keyword ที่ผมให้ไว้ แล้วก็ยังจะมีสิทธิพิเศษอื่นๆอีก จะมีคอนเทนต์อื่นๆอีกนะครับ ที่ผมจะอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ